ยินดีต้อนรับสู่ช่องนักรบไม้กระดก กรรมาธิการที่ดินสอบเขากระโดงหาทางออกทรงศักดิ์ชี้ 900 รายต้องพิสูจน์สิทธิ์นะครับ ก็ต้องบอกว่าตอนนี้เรื่องของที่ดินเขากระโดงนะครับ ก็ยังเป็นที่ร้อนแรงและก็เป็นที่ตั้งคำถามว่า เอ๊ะทำไมคณะกรรมการนะครับของกรมที่ดินที่ตั้งขึ้นมา จึงไม่เพิกถอนเอกสารสิทธิ์ทั้งที่หลักฐานข้อมูลต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นคำพิพากษาของศาลชั้นต้นนะครับศาลอุทธรณ์ศาลฎีกาศาลปกครอง ก็ได้มีการพิพากษาไปในทิศทางเดียวกันว่า 5,000 กับ 83 ไร่เป็นของการรถไฟแห่งประเทศไทย และที่สำคัญนะครับการที่ศาลปกครองนะครับให้นะครับ กรมที่ดินเนี่ยนะครับตั้งคณะกรรมการตามมาตรา 61 เนี่ยนะครับเพื่อที่จะทำการเพิกถอน ถ้าเราไปดูมาตรา 61 วงเล็บ 8 ถ้าคณะกรรมการตั้งขึ้นมาเพื่อจะปฏิบัติตามคำพิพากษาของศาลแต่วันนี้คณะกรรมการที่ตั้งขึ้นมาเลือกที่จะปฏิบัติตามคำพิพากษาของศาลปกครองเนี่ยนะครับตามมาตรา 61 เนี่ยเป็นแค่บางวรรคหรือเปล่า แล้วเว้นบางวรรคเพื่อประโยชน์ของเอกชนหรือเปล่า เพื่อประโยชน์ของใครหรือเปล่า เพื่อประโยชน์ของพวกพ้องหรือเปล่า อันนี้คือคำถามและที่สำคัญว่าการทำแบบนี้มันเป็นการปฏิบัติหน้าที่โดยมิชอบหรือเปล่า ให้นะครับตั้งคณะกรรมการขึ้นมาถ้าวรรค8เนี่ยต้องการให้เพิกถอนตามคำสั่งของศาลศาลมีการพิพากษายังไงกันแล้ว แต่วันนี้นะครับคณะกรรมการที่ตั้งขึ้นมากับนะครับหาหลักฐานมาเพื่อคัดค้านคำพิพากษาของศาลที่พิพากษาแล้วหรือเปล่า อันนี้เป็นเรื่องที่เราตั้งคำถามและมีข้อสงสัยไว้ล่าสุดนี้นะครับกรรมาธิการที่ดินเนี่ยสอบเขากระโดงหาทางออกนะครับทรงศักดิ์ชี้ 900 รายต้องพิสูจน์สิทธิ์ กรรมาธิการที่ดินแจงสอบเขากระโดงเน้นเรื่องของข้อกฎหมายช่องโหว่การปฏิบัติ เพื่อหาทางออกด้านทรงศักดิ์นำทีมมหาดไทยกรมที่ดินเข้าชี้แจงระบุกรณีคำพิพากษาศาลฎีกา ผูกพันเฉพาะคู่ฟาร์มส่วนอีก 900 ต้องพิสูจน์สิทธิเพื่อความเป็นธรรมนะครับที่รัฐสภามีการประชุมคณะกรรมาธิการการที่ดินทรัพยากรธรรมชาติ และสิ่งแวดล้อมสภาผู้แทนราษฎร ที่มีนายพูนศักดิ์จันจำปีสสแบบบัญชีรายชื่อของพรรคประชาชนเป็นประธานกรรมาธิการ ได้พิจารณาข้อพิพาทปัญหาที่ดินเขากระโดงในพื้นที่จังหวัดบุรีรัมย์ซึ่งได้เชิญหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเข้าชี้แจง ทั้งนี้พบว่ารัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยได้ส่งนายทรงศักดิ์ทองศรีรัฐมนตรีช่วยมหาดไทยเข้าร่วมประชุมพร้อมกับนายพรเพชรเพ็ญภาคอธิบดีกรมที่ดินและคณะ ขณะที่รัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคมได้ส่งผู้อำนวยการกองกฎหมายส่วนการรถไฟแห่งประเทศไทย มีนายเอกสิทธิเวคิน รองผู้ว่าการรถไฟแห่งประเทศไทยเข้าร่วมประชุม ผู้สื่อข่าวรายงานว่านอกจากหน่วยงานที่เข้าชี้แจงยังพบว่านายสนองเทพอักษรณรงค์สสบุรีรัมย์ของพรรคภูมิใจไทยและนายจุลพงษ์อยู่เกตสสบัญชีรายชื่อของพรรคประชาชนเข้าร่วมประชุมด้วยโดยก่อนการประชุมนายพูนศักดิ์ประธานกรรมาธิการให้สัมภาษณ์ว่าในการตรวจสอบของกรรมาธิการจะเน้นการพิจารณาในข้อกฎหมายหากพบประเด็นใดที่ควรจะแก้ไขหรือเปลี่ยนแปลงกฎหมายจะเสนอให้แก้ไขซึ่งรวมถึงการตั้งคณะกรรมการเพิกถอนเอกสารสิทธิ์หรือกรรมการที่ดินที่จะพิจารณาในข้อพิพาทเรื่องที่ดินที่มีหน้าที่เพิกถอนและออกเอกสารสิทธิ์ต่างๆหากพบขบวนการจัดตั้งไม่ถูกต้องนะครับต้องแก้ไขระเบียบหรือกฎหมาย อย่างไรก็ดียังมีประเด็นที่จะต้องทราบข้อมูลว่าหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเช่นการรถไฟแห่งประเทศไทยจะดำเนินงานต่อไปอย่างไรตามคำสั่งของศาลหรือไม่ ผู้สื่อข่าวยังถามอีกว่าในกรณีที่เกิดขึ้นมีคนการเมืองเข้ามาเกี่ยวข้องจะดำเนินการอย่างไรนายพูนศักดิ์กล่าวว่าที่ประชุมกรรมาธิการวันนี้ไม่ได้พิจารณาเรื่องในส่วนของการเมืองที่เข้ามามีอิทธิพลหรือมีส่วนที่จะสัมพันธ์หรือเกี่ยวข้องเมื่อถามว่าหากมีคนการเมืองเข้ามาเกี่ยวข้องจริงจะสาวถึงเจ้าตัวหรือไม่นายพูนศักดิ์ได้กล่าวว่าการประชุมของกรรมาธิการจะเน้นระเบียบวิธีการปฏิบัติของคณะกรรมการตามมาตรา 61 มีข้อบกพร่องอย่างไรหรือหากมีข้อบกพร่องจะดำเนินการอย่างไรซึ่งเป็นงานหลักของฝ่ายนิติบัญญัติ ในการดูข้อกฎหมายช่องโหว่ระเบียบการปฏิบัติของฝ่ายบริหารเป็นอย่างไรเพื่อนำมาแก้ไข ขณะที่บรรยากาศในห้องประชุมกรรมาธิการในช่วงแรกได้อนุญาตให้สื่อมวลชนเข้าสังเกตการณ์และบันทึกภาพโดยนายทรงศักดิ์นะครับรัฐมนตรีช่วยมหาดไทยเดินนำคณะของกระทรวงมหาดไทยเข้าร่วมประชุมและนายทรงศักดิ์กล่าวในช่วงต้นนะครับตอนหนึ่งว่าพร้อมให้ความร่วมมือกับกรรมาธิการในการตรวจสอบที่ดินเขากระโดงซึ่งอยู่ในความสนใจของประชาชน เรื่องของเขากระโดงไม่ได้กระทบกับสิทธิของคนคนเดียวส่วนของประชาชนผมเห็นตัวเลขรู้สึกว่าตกใจเหมือน รู้สึกนะครับเห็นใจ900ฝ่ารายที่ได้ครอบครองที่ดินมาโดยชอบด้วยกฎหมายหลายคนก็เข้าใจว่าเป็นเมื่อศาลมีคำพิพากษาแล้วถึงที่สุดที่ดินดังกล่าวเป็นของการรถไฟทั้งหมดแม้คำพิพากษานั้นถึงที่สุดแต่ต้องยอมรับว่าแต่จะเป็นที่สุดเฉพาะคู่ความส่วนคู่ความคนอื่นก็ไม่ได้เป็นคู่ความก็ต้องมีการพิสูจน์สิทธิ์กันว่าการเพิกถอนเอกสารสิทธิ์หากเพิกถอนทั้งหมดจะเป็นธรรมต่อประชาชนหรือไม่นายธงศักดิ์กล่าวนายทรงศักดิ์ครับ คุณเป็นรัฐมนตรีช่วยมหาดไทยคุณไปดูคำพิพากษาของศาลนี่ครับว่า คำพิพากษาของศาลว่าให้เอาคำพิพากษานะครับ ไปสามารถใช้ยืนยันนะครับอย่างอื่นได้ใช่หรือเปล่า วันนี้คุณเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยคุณเป็นรัฐมนตรีช่วยเนี่ยคุณกำลังจะปกป้องนะครับ ใครบางพวกบางกลุ่มบางคนหรือเปล่าที่เป็นพวกคุณหรือเปล่า อันนี้ผมไม่แน่ใจนะครับ ผมสงสัยนะครับ และวันนี้ทำไมล่ะครับ ถ้าวันนี้คุณคิดว่าจะต้องพิสูจน์สิทธิ์ก็เพิกถอนทั้งหมดก่อน แล้วประชาชนคนไหนนะครับประชาชนคนไหนที่คิดว่าเป็นของตัวเองก็มาพิสูจน์สิทธิ์นะครับคนไหนที่เป็นสิทธิ์ก็ค่อยคืนกลับไปทำไมไม่ทำแบบนั้นครับ แต่วันนี้คุณเลือกนะครับที่จะอยู่นะครับ ฝั่งนะครับที่เป็นเอกชนหรือเปล่า โดยที่คุณไม่ได้รักษาทรัพย์สมบัติของชาติของแผ่นดินหรือเปล่าครับ อันนี้คือคำถามในฐานะประชาชนคนหนึ่งนะครับ เพราะอะไรครับ เพราะผมดูแล้วนะครับวันนี้นะครับไม่ว่าจะเป็นกรมที่ดินหรือกระทรวงมหาดไทยนะครับ พยายามที่จะปกป้องนะครับ ตรงนี้ให้กับเอกชนมากกว่าปกป้องทรัพย์สมบัติของชาติ อย่าลืมนะครับว่าวันนี้นะครับถ้าจากข้อมูลทั้งหมดเอาหลักง่ายๆนะครับว่าวันนี้ปีพ.ศ. 2513 เมื่อวันที่ 9 พฤศจิกายน พ.ศ. 2513 ได้มีบันทึกข้อตกลงระหว่างคุณชัยชิดชอบนะครับกับ การรถไฟแห่งประเทศไทยในเรื่องของข้อพิพาทมาตลอดนะครับในเรื่องของข้อพิพาทมาตลอด ซึ่งแน่นอนครับว่าเมื่อปีพ.ศ. 2513 คือวันที่ 9 พฤศจิกายน 2513 เนี่ยคุณชัยชิดชอบได้ทำบันทึกข้อตกลงว่านะครับตัวเองขอนะครับขออาศัยที่ตรงเขากระโดงเนี่ยนะที่เป็นของการรถไฟแห่งประเทศไทยเนี่ยทำบันทึกข้อตกลงขออาศัยอยู่ ซึ่งการรถไฟนะครับก็นะครับ อนุเคราะห์ ให้ทำการอาศัยอยู่ แต่อยู่ๆไปนะครับอยู่ๆไปมีการมาออกโฉนด นะครับการที่ออกโฉนดคนที่ออกเอกสารสิทธิ์ต่างๆของที่ดินได้ ก็คือกรมที่ดิน ซึ่งแน่นอนครับถ้าเราไปย้อนไปดูนะครับรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยที่คุมที่ดินนะครับแล้วคนที่เป็นรัฐมนตรีเป็นใครบ้าง ซึ่งแน่นอนครับว่าหลังจากปีพ.ศ. 2513 แล้วมีการออกโฉนดในปีพ.ศ. 2515 มันมีขบวนการอย่างเห็นได้ชัดหรือเปล่า ว่าพยายามจะออกนะครับเอกสารนะครับโดยไม่ชอบเพื่อฮุบเขากระโดงเพราะปี 2513 เนี่ยนะครับปีพ.ศ. 2513 ชัยชิดชอบได้ทำบันทึกข้อตกลง ทำการบันทึกข้อตกลง ว่าจะขออาศัยการรถไฟ แต่ปีพ.ศ. 2515 นะครับมีการออกเอกสารสิทธิ์ไปยื่นขอออกเอกสารสิทธิ์เป็นของตัวเอง และที่สำคัญ มีบางแปลงเอาไปขายต่อให้คนนั้นคนนี้อีกคำถามคือ หลักฐานแค่นี้มันยังไม่เพียงพออีกเหรอครับ เป็นหลักฐานที่มันเห็นได้ชัดแล้วว่าขออาศัยของการรถไฟ ซึ่งมีหลักฐานอื่นๆที่เยอะแยะมากมาย ว่าที่ดินตรงนี้เป็นของการรถไฟ 5,000 กับ 83 ไร่ วันนี้คุณเป็นรัฐมนตรีช่วยมหาดไทย คุณต้องปกป้องทรัพย์สมบัติของชาติเอาไว้ให้ลูกหลาน คุณต้องปกป้องนะครับ เอาทรัพย์สมบัติชาติกลับมา วันนี้ในเมื่อศาลมีการพิพากษาทั้งหมดแล้วนะครับ และนะครับให้ตั้งคณะกรรมการตามมาตรา 61 วรรค 8 ก็พูดเอาไว้ชัดเจนว่าถ้าศาลมีคำพิพากษาเป็นไงก็ต้องให้ปฏิบัติตามนั้น แต่วันนี้คุณเลือกที่จะไม่ปฏิบัติตาม คุณเลือกที่จะปฏิบัติตามมาตรา 61 วงเล็บ 1 ถึงวงเล็บ 7 แต่วงเล็บ 8 คุณเลือกที่จะไม่ปฏิบัติตาม เพราะถ้าคุณปฏิบัติตามนั้น คุณต้องเพิกถอนเอกสารสิทธิ์ทั้งหมด 5,000 กับ 83 ไร่ แต่วันนี้ถ้าคุณปกป้องทรัพย์สมบัติชาตินะครับ คุณต้องเพิกถอนเอกสารสิทธิ์ทั้งหมดก่อน แล้วให้โอกาสของประชาชนที่อยู่ในบริเวณนั้นที่โดนเพิกถอนทั้งหมดเนี่ยมาแสดงสิทธิ์ มาแสดงสิทธิ์ แต่วันนี้คุณกลับไม่ทำ คุณกำลังปกป้องผลประโยชน์ของเอกชน บางพวกบางกลุ่มบางคนหรือเปล่า อันเนี้ยมันเห็นได้ชัดหรือเปล่า วันนี้ผมอยากจะถามกระทรวงมหาดไทย ว่าคุณนะครับรักชาติรักแผ่นดิน หรือคุณกำลังปกป้องนะครับ เอกชนบางพวกบางราย เพื่อให้ได้ครอบครองเขากระโดง เพราะมันเห็นได้ชัดอยู่แล้วนะเอกสารนะครับตั้งแต่นะครับพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 5 พระราชทานตรงนี้มาตั้งแต่ปีพ.ศ. 2462 นะครับและปีพ.ศ. 2513 คุณชัยชิดชอบก็ได้ทำบันทึกข้อตกลงขออาศัยที่การรถไฟแห่งประเทศไทย อันนี้มันชัดเจนและชัดแจ้งขนาดนี้ คุณยังออกมาพูดแบบนี้อีกเหรอครับคำถามคือวันนี้คุณเป็นรัฐมนตรีช่วยมหาดไทยนะครับ คุณเป็นรัฐมนตรีช่วยมหาดไทยนะครับ ปกป้องทรัพย์สมบัติชาติครับ อย่าปกป้องเอกชนครับ ฝากเอาไว้ครับ มีอะไรอัปเดต มีอะไรเคลื่อนไหว มีอะไรคืบหน้า อย่าอัปเดตให้ฟังครับ